Civic FE หลังจากที่ใช้มา 2 ปีโดยประมาณ ทุกวันนี้ก็ยังใช้งานอยู่เรื่อยๆนะครับ ก็ยังเป็นรถคู่บุญของร้าน Racespec อยู่
Raindrop, drop top, drop top, smoking up, cooking the hot pot. Fucking on your bitch, yeah, that, that, that. Cooking up.
Honda Civic เนี่ยมันคือรถที่พี่ดรีมชื่นชอบอยู่แล้ว โดยเฉพาะเจ้า Civic FE เนี่ยนะฮะ ถ้าว่ากันถึงสมรรถนะไม่ได้พูดถึงหน้าตาเนาะมันก็คือ Civic ที่สมบูรณ์ที่สุดตั้งแต่ทำมา พี่ดรีมใช้สปีดความเร็วสูงพอสมควรครับ เสียงก็ยังไม่เข้ามาในห้องโดยสารครับ ซึ่งขนาดยางที่พี่ดรีมเลือกใช้เป็นขนาด 235 40 18 พี่ดรีมนิยามยางรุ่นนี้เลยว่ามันเป็นยางแห่งการขับขี่ใช้งานในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะเป็นใช้งานทั่วไป หรือจะใช้สปีดความเร็วสูงขาซิ่งก็ใช้งานได้ดี คอนเซปต์ของพี่ดรีมคือ แต่งแล้วก็ใช้งานได้จริง หล่อลงตัวต้องบอกงี้ว่า รถพี่ดรีมเนี่ยไม่เคยนอนอู่ครับ นอนอู่อย่างเดียวคือนอนตอนไปทำครับ ซึ่งเพื่อนๆท่านใดครับใช้ Civic FE อยู่นะครับ อยากจะมองหาร้านแต่ง Civic แบบครบวงจร แล้วก็มีความชำนาญไม่ว่าจะเป็นผลงานเนี่ยบอกเลยว่าตั้งแต่เจนที่แล้วครับ Civic FC FK FE เนี่ยรวมกันก็น่าจะเป็นหมื่นคันแล้วนะ ที่ทำออกไปจากที่นี่ เพราะฉะนั้นคือคุณไม่ต้องคิดอะไรมากเลย เลี้ยวมาที่ Racespec เนี่ยครบถ้วนกระบวนความมีทุกอย่างให้เลือกสรร สวัสดีวัยรุ่น Racespec ครับผม <laughs> เป็นเพื่อนอยู่กับพี่ดรีม Racespec ครับ อีกหนึ่งคลิปครับสำหรับวันนี้พี่ดรีมเอาใจคนรัก Civic หน่อยดีกว่า ซึ่งไม่ได้ทำคลิปเกี่ยวกับ Civic น้องฟ้าไมอามี่ของพี่ดรีมเนี่ยมาเป็นเวลา โอ้โห น่าจะเป็นปีละเกือบ 2 ปีละที่ใช้รถคันนี้มา เป็นรถคู่บุญของร้านเลยก็ว่าได้ เพราะว่า FC ของ Racespec เราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นลูกค้าหรือผู้ติดตาม จริงๆแล้วใช้ Civic กันค่อนข้างเยอะ แล้วก็เป็นลูกค้าที่ร้านค่อนข้างเยอะมากๆ ซึ่งวันนี้จะมาเล่าประสบการณ์การใช้งานตลอดระยะเวลาเกือบ 2 ปีว่าประทับใจอะไรในรถรุ่นนี้บ้าง และก็ของแต่งที่อยู่ในรถคันนี้ ยังมีอะไรอยู่บ้าง เพราะจริงๆแล้วมันมีการปรับเปลี่ยนตามการใช้งาน เพราะว่าการที่ออกรถมาตอนแรกๆเนี่ยพี่ดรีมก็จัดเต็มเลย แต่พอเวลามาใช้งานในชีวิตประจำวันจริงๆนะครับ คืออย่างเช่นเบาะเนี่ยตอนนี้ก็เปลี่ยนแล้ว เพราะว่าเวลาที่บ้านใช้งานเนี่ยเขาก็อยากได้เบาะที่นั่งสบายๆปรับไฟฟ้าได้ครับ จริงๆแล้วไม่ใช่อะไรมีคนมาขอซื้อเบาะ <laughs> ขอซื้อเบาะได้ราคาก็ขายดิถูกป่ะ แหมแต่เป็นพูดดีไป พี่ดิมแนะนำไว้อย่างหนึ่งนะสำหรับคนที่จะใส่เบาะแต่งเบาะซิ่งเนี่ยลองใส่เบาะเดิมดูก่อน ว่าเราชอบ feel แบบเบาะเดิมหรือเปล่า เพราะว่าอุปกรณ์ตกแต่งเหมือนกันหมด ล้อยางชุดเดียวกัน โช้คชุดเดียวกัน ใส่เบาะเดิมกับใส่เบาะแต่ง ใส่เบาะเดิมนั่งนุ่มกว่านะ ยังไงใครเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe พี่ดิมด้วยครับ วันนี้อยู่กับ Civic FE น้อง Miami กันยาวๆครับ Honda Civic เนี่ยมันคือรถที่พี่ดิมชื่นชอบอยู่แล้ว โดยเฉพาะเจ้า Civic FE เนี่ยนะฮะถ้าว่ากันถึงสมรรถนะไม่ได้พูดถึงหน้าตาเนาะมันก็คือ Civic ที่สมบูรณ์ที่สุดตั้งแต่ทำมา ช่วงล่างนุ่มขับสบาย อัตราเร่งดีด้วยกำลังเครื่องยนต์ที่เป็น 1.5 เทอร์โบเอาไปทำแรงกันเยอะได้มากๆอยู่แล้วครับ โดยเฉพาะรถคันนี้นะฮะจูน stage 1โอ้ยไง240 ม้า แม่งเหลือๆแล้ว จูน step นี้นะเท่าที่ใช้มา
Yes.
20,000 กว่าโลครับ ไม่มีเอฟเฟกต์ใดๆทั้งสิ้นครับ จึงไม่ต้องถามว่าจูนที่ไหนครับ ย้อนกลับไปดูได้ครับนัดแจม AZC นั่นเอง เราจะพูดถึงการทำแรงก่อนแล้วกันเนาะใครที่ขับ Honda Civic อยู่ต้องถามตัวเองว่าเราจะทำแรงไปเพื่ออะไร ถ้าแรงไปเพื่อแข่งรีดแรงม้าได้เยอะที่สุดครับ ก็ต้องทำเยอะมากครับ และเวลาทำเยอะมากมันก็อาจจะส่งผลในระยะยาว ไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์เอง ไม่ว่าจะเป็นระบบเกียร์เอง แต่บอกแล้วนะครับ ร้านเราเนี่ยนะฮะคอนเซปต์ของพี่ดิมคือ แต่งแล้วก็ใช้งานได้จริง หล่อลงตัวส่วน step แรงเราก็เอาพอใช้งานแล้วก็ปลอดภัยนะใช้งานได้ยาวๆ รถพี่ดิมเนี่ยไม่เคยนอนอู่ครับ นอนอู่อย่างเดียวคือนอนตอนไปทำครับ แรงแล้วต้องช่วงล่างดี ช่วงล่างที่ดีที่สุดมันก็ต้องที่สุดในรุ่น แล้วก็ได้รับการยอมรับในกลุ่มคนใช้ Civic แต่งแรงครับ RSR จะมี 2 รุ่นให้เลือกระหว่าง Base I กับ Sport I ครับ โดยพื้นฐานของ Civic FE ต้องบอกอย่างนี้ว่าเป็นรถที่นุ่มกว่า Civic FC FK เพราะฉะนั้น Base I เนี่ยเขาจะออกแบบมาสำหรับ Street Use ใช้งานในชีวิตประจำวันเป็นมิตรกับผู้ใช้รถที่ครอบคลุม แต่ส่วน Sport I เขาจะออกแบบระบบของโช้คแล้วก็ค่า K สปริงที่เหมาะสำหรับคนที่ต้องการขับรถเร็วในความเร็วสูง ต้องบอกงี้ว่าใน Civic FK ของพี่ดีมคันสีฟ้าใส่ RSR Sport I อยู่กับ RSR Sport I ใน Civic FE เนี่ยใน Civic FE จะนุ่มและจิกกว่า เพราะฉะนั้นพื้นฐานของช่วงล่างก็มีส่วนสำคัญครับ RSR อยู่ใน Civic FC FK ว่าดีแล้วครับ อยู่ใน FE แม่งโคตรดีต้องบอกเลย ในระยะ 20,000 กว่าโลนะครับที่ใช้มาเนี่ยครับพี่ดิมใช้ ยางมาแล้วเนี่ยชุดนี้น่าจะเป็นชุดที่ 3 ก่อนหน้านี้เนี่ยพี่ดรีมติดตั้งเป็น Toyo R1R นี้ชุดแรกก็จะเป็น Yokohama AD08R ซึ่งตอนนั้นลูกค้าก็ขอซื้อล้อพร้อมยาง C28 แท้ไป เราก็มาใส่เป็นยาง Toyo R1R ครับ ซึ่งยาง semi soft ยางกึ่ง soft Toyo Tire และ Yokohama ครับ ก็จะให้คุณสมบัติการเกาะถนนจิกโค้งได้ยอดเยี่ยม แต่ข้อเสียก็คือเสียงดังเวลาเจอน้ำเนี่ยจะไม่ค่อยเอาถนนเท่าไหร่นั่นเอง ตอนนี้ก็ได้ระยะเวลาครับที่เราจะต้องเปลี่ยนยางชุดใหม่ครับ ซึ่งมันมียางอยู่รุ่นหนึ่งอะที่พี่ดรีมมองว่ามันเป็น choice ที่ราคาน่าจะเหมาะสมกับใครหลาย ๆ คนครับ ราคายางต่อเส้นเนี่ยไม่ข้ามเส้นละ 5,000 บาทสำหรับขนาด 18 นิ้ว และคุณได้เป็นยางแบรนด์เยอรมัน ซึ่งหลังจากที่ติดตั้งไปประมาณสัก 2-3 สัปดาห์ด้วยกัน บอกเลยว่าประทับใจ ใครมองหายางคุณภาพที่ราคาไม่ได้สูงจนเกินไป แต่ได้วิศวกรรมชั้นยอดตัวนี้เลย Continental MC6 ครับ ซึ่งไม่ว่าจะเป็น performance การเกาะถนน การเข้าโค้ง การเปลี่ยนเลน หรือแม้แต่เสียงของยางเอง เป็นยางสปอร์ตที่เสียงไม่ดัง ไม่รบกวนเข้ามาในห้องโดยสาร เรียกได้ว่าโอเคมาก ๆ เลยนะครับ เพราะว่าเราอยู่กับยาง semi-soft หรือยางกึ่ง soft มาเนี่ยพักใหญ่ พอมาอยู่กับยางสปอร์ตมาใช้ยางสปอร์ตที่เสียงมันไม่ได้ดังมากอะ่ะ แล้วเวลาเราเจอน้ำอะไรพวกนี้มันก็ไม่ต้องพะวงอะไรมากมายอะไรอย่างเงี้ย นี่พี่ดรีมใช้ speed ความเร็วสูงพอสมควรครับ เสียงก็ยังไม่เข้ามาในห้องโดยสาร ซึ่งขนาดยางที่พี่ดรีมเลือกใช้เป็นขนาด 2 3 5 40 18 ครับผม มันเป็นยางแห่งการขับขี่ใช้งานในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะเป็นใช้งานทั่วไปพ่อบ้านแม่บ้าน หรือจะใช้ speed ความเร็วสูงขาซิ่ง ก็ใช้งานได้ดีพอสมควรเลยฮะ เก็บไว้เป็นหนึ่งทางเลือกแล้วเพื่อนๆสำหรับ Continental Max Contact 6 ครับ ท่านใดที่ใช้ยางขนาดไหนอยู่ก็สามารถคอมเมนต์สอบถามได้ครับ ส่วนเรื่องระบบเบรกครับ ตอนนี้พี่ดรีมติดตั้งเป็นเบรก custom Cadillac CTS-V ครับ ให้ character การเบรกที่นุ่มนวลไม่กระชากตามเท้า เวลากระแทกเบรกก็หยุดได้ตามใจสั่งสำหรับเบรกตัวนี้สำหรับเบรกตัวนี้หน้าตามันค่อนข้างดี คือ character ของเบรกและหน้าตาของเบรกมันจะคล้ายๆเบรก GT หรือ GTS อะไรพวกนี้ แต่ราคาต่างกันครึ่งนึง หรือแม้แต่ถ้าเทียบกับพวก LS S6 ก็ราคาต่างกันครึ่งหนึ่งครับเพื่อนๆสำหรับเบรก build เบรก custom นะครับ ราคาจริงๆมันค่อนข้างหลากหลายครับ ถูกกว่านี้ก็ถูกได้ครับ เพราะสำหรับเบรก build เบรก custom ก็จะใช้งบประมาณตั้งแต่แสนต้นๆ ยันแสนปลายๆแบบนี้แหละ แต่พี่ดรีมก็เลือกใช้เป็น custom ที่ดีที่สุด ปั๊มที่ดีที่สุดรุ่นหนึ่งที่นิยมเอามาทำเป็นเบรก custom กันแล้วกันเนาะย้ำกันหลาย ๆ รอบครับ ไม่ใช่ที่ไหนก็ได้ครับผม เพราะว่ามันคืองานสร้างงานประกอบชิ้นส่วน material ต่างๆ ต้องมีคุณภาพ แล้วก็ต้องมีการรับประกันที่ดีด้วยครับพี่ดรีมรับประกันชิ้นงานเบรก custom เบรก build เนี่ยให้ 1 ปีเต็มครับผม ทุกกรณีที่เกิดจากการผลิตเราเคลมให้ฟรีหมดนะครับ นอกเหนือจากนี้หลังการขายถ้าหมดประกันไปแล้ว ค่าแรงเราก็ฟรีอยู่แล้วสำหรับเวลามาตรวจเช็ค maintenance เราดูแลให้ฟรี ส่วนค่าอะไหล่เราก็ดูราคาพิเศษให้เพราะฉะนั้นคือ ติดตั้งเบรกที่นี่ไม่ต้องห่วงครับ ดูแลกันยันลูกบวชครับผมมันได้ใช้นะครับ นอกจากความสวยงามประสิทธิภาพการเบรกมันมาพร้อมๆกันครับ นาทีฉุกเฉินเนี่ยมันช่วยเราได้เยอะมากๆนะครับสำหรับเบรกดีๆสักชุดหนึ่งครับ ช่วงนี้อากาศร้อนขอขายของตอนนั่งอยู่ในแอร์เย็นๆก่อนที่พาไปดู body part แล้วกันเนาะพี่ดรีมจัดโปรโมชั่นนะครับชุดแต่งรอบคันให้สำหรับลิ้นหน้าบันไดข้าง diffuser หลัง wing หลังครอบหูกระจก แล้วก็ครอบมือเปิดคาร์บอน จัดเซ็ตให้ 50,000 บาทถ้วน ยังไงเพื่อนๆท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ครับ ชิ้นงานจริงๆมีสต็อกอยู่ที่ร้านเลย แต่ก็ต้องนัดหมายเข้ามาติดตั้งนิดนึงเนาะสำหรับชุด body part รอบคัน Civic FE นะฮะ
Raindrop, drop top, drop top, smoking on cookie in the hot box. Fucking on your bitch, yeah, that, that, that. Cooking up over in the crock pot, pot. We came from nothing to something, nigga. I don't trust nobody, grip the trigger. Nobody call up the gang and they come and get gang. Cry me a river, give you a tissue.
ถึงเวลาพาเพื่อนๆมาดูว่าเจ้าไมอามี่ของพี่ดรีมเนี่ยนะครับตอนนี้เนี่ยแต่งอะไรกันบ้าง แล้วก็ถ้าแต่ง step นี้จะใช้งบประมาณเท่าไหร่ โอเค มาดูในส่วนด้านหน้าก่อน คือ body รถเนี่ยพี่ดรีมไม่ได้ทำอะไรเลย ไม่ได้เปลี่ยนกันชนให้เป็นทรง Type R เพราะว่าเราอยาก keep character ให้มันเป็น Civic FE เพราะว่าพี่ดรีมมองว่าลิ้นหน้ากันชนหน้าที่ใส่ลงไปเนี่ยมันก็หล่อลงตัวอยู่แล้ว ส่วนกันชนทรง Type R มาเนี่ยมันก็อาจจะทำให้ดูหน้าเนี่ยโหดขึ้น แต่เรารู้สึกว่าโอเคนะแต่งให้เพื่อนดูที่มันเป็นทรงประมาณนี้ละกัน เพราะว่าจริงๆแล้วก็มีลูกค้าเนี่ยมาติดตั้งกันชนทรง Type R ไปแล้ว มันก็จะหล่อในอีกรูปแบบหนึ่งสำหรับใครที่ชอบ step นี้ก็แน่นอนครับ เติมลิ้นหน้า pure carbon ครับผมทรงนี้เป็นทรงของทางร้านเราขึ้นชิ้นงานมาเป็นทรงที่แบบเรียบๆแนบๆแล้วก็มีครีบด้านข้างเล็กน้อยให้ดูมีกิมมิคนะครับผมลิ้นหน้า pure carbon แบบนี้ก็มูลค่า 8,900 บาทพร้อมติดตั้งนะครับส่วนล้อแม็กคันนี้ก็ใช้เป็น tc105x ล้อ Flow Forming รีดเบาครับ ที่เรียกได้ว่าขายดีมากๆ มิติสเปคตามแท้เลย ล้อตัวนี้เป็นล้อ Flow Forming รีดเบาครับ รับประกัน 10 ปีครับผมเรื่องโครงสร้างส่วนสีรับประกันให้ 1 ปีครับ มูลค่าล้อก็ 28,000 บาทครับผม รัดด้วยยาง MC6 ก็ใช้งบประมาณ 40,000 กว่าบาทสำหรับล้อยางเซตนี้ครับ หรือจะเป็นยางรุ่นไหนก็แล้วแต่ครับ ที่ Racespec มีครอบคลุมครับ สอบถามเพิ่มเติมได้ครับไม่ว่าจะเป็นมิชลิน Bridgestone Toyo Tires Yokohama Continental Falken คัมโฮ Hankook มีหมดฮะ อยากได้ยางอะไรก็สอบถามแล้วกันของมีพร้อมติดตั้งเลยนะครับที่ร้านติดตั้งออกมาแล้วก็จะสวยลงตัวประมาณนี้เห็นไหมออฟเซ็ตเอามาดูใกล้ๆ สเปคก็ 8.5 ออฟเซ็ต32 นะครับ มีที่นี่ที่เดียวครับ จริงๆแล้วถ้ามีที่อื่นก็แสดงว่ามีร้านพวกร้านเพื่อนๆร้านน้องๆกันนะครับก็สั่งจากเราไปขายเราก็มีราคาส่งให้กับร้านล้อแม็กทั่วประเทศไทยนะครับตัวนี้สุดยอดในรอบประมาณ 2 ปีที่ผ่านมาขายเยอะมากๆครับน่าจะเป็นพันชุดแล้วสำหรับล้อสเปคนี้ครับผมเป็น Civic FE ที่ไม่ต้องแบบทำอะไรเยอะแยะมากมายแต่ว่ามันดูลงตัวครับพี่ดิมแต่งในลักษณะที่แบบ body เนี่ยก็จะเป็นสี Miami Blue นะครับก็คือเป็นการ wrap ฟิล์มสีนะครับตัวนี้เป็น PET นะก็คือตัวนี้มันจะมีความเงากว่าสติ๊กเกอร์ทั่วไปนี้จริงๆแล้ว 2 ปีแล้วยังดูเงาอยู่เลยแล้วก็ไม่ได้เคลือบไม่ได้อะไรทั้งสิ้นครับสวยงามครับสำหรับการ wrap PET แบบนี้ก็ใช้งบประมาณ 50,000 กว่าบาทด้วย body รถเนี่ยของเดิมมันเป็นสีดำนะครับหูกระจกอะไรพวกนี้พี่ดิมก็ไม่ได้ติดอะไรเลยหลังคาก็จะเป็นสีดำอยู่แล้วดำตัดสี Miami Blue มันสวยลงตัวอยู่แล้วอ่ะมาดูด้านหลังกันบ้างสำหรับ wing หลังก็ติดตั้งเป็น wing หลัง pure carbon เป็นทรงเดิมทรง RS นั่นแหละอยากให้มันดูเหมือนเดิมและนี่เลยครับนำเสนอเลยสำหรับ diffuser หลังเนี่ยหล่อลงตัวแน่นอนสมส่วนไม่เยอะไม่รก diffuser Civic FE ครับคลีบแบบนี้จะเป็น character ลักษณะคล้ายๆรถค่าย4ห่วง <laughs> รับกับท่อนะท่อตัวนี้ติดตั้งเป็นท่อ AZC ตั้งแต่แรกๆอยู่แล้วซึ่งเป็นท่อ full set แต่ว่าเราไม่ได้เปลี่ยน cat ไม่ได้เปลี่ยน link pipe downpipe เนาะเพราะฉะนั้นก็ไม่หนวกหูครับนุ่มๆเดี๋ยวเบิ้ลให้ฟัง นุ่มๆ แน่นๆ ไม่หนวกหูผู้โดยสาร ตอนนี้ทำการเปลี่ยนเบรกแล้ว ก่อนหน้านี้พี่ดิมใช้เป็น Endless Monoblock แต่ตอนนี้ทำการเปลี่ยนเป็นเบรก custom ครับ ตัวนี้เป็น Brembo Cadillac CTS-V หน้าหลังครับ ปั๊มเป็นสีเทา mono แล้วก็ hub เป็นทอง anodize จานกัดลาย Type 3ครับผม หน้า 6 pot หลัง 4 pot full set พร้อมเบรกมือไฟฟ้า ตัวนี้ก็ใช้งบประมาณ 190,000 กว่าๆสำหรับเบรกหน้าหลังสำหรับ Civic ครับผม ซึ่งเท่าที่ใช้มาต้องบอกงี้ว่าชิลโอเคก็ประมาณนี้ครับเพื่อนๆสำหรับ Civic FE หลังจากที่ใช้มา 2 ปีโดยประมาณก็ยังเป็นรถคู่บุญของร้าน Racespec อยู่ ลูกค้าก็ยังมาใช้บริการกันต่อเนื่อง ซึ่งเพื่อนๆท่านใดครับใช้ Civic FE อยู่นะครับอยากจะมองหาร้านแต่ง Civic แบบครบวงจร แล้วก็มีความชำนาญไม่ว่าจะเป็นผลงานเนี่ยบอกเลยว่าตั้งแต่ gen ที่แล้วครับ Civic FC FK FE เนี่ยรวมกันก็น่าจะเป็นหมื่นคันแล้วนะที่ทำออกไปจากที่นี่ เพราะฉะนั้นคือคุณไม่ต้องคิดอะไรมากเลยเลี้ยวมาที่ Racespec เนี่ยครบถ้วนกระบวนความมีทุกอย่างให้เลือกสรรที่สำคัญมีความชำนาญ มีงานบริการที่ดีทั้งก่อนและหลังการขาย หรือรถรุ่นอื่นเราก็รับจบอีกเช่นเดียวกันครับ ตามคอนเซปต์ครับเพื่อนๆเลี้ยวมาที่นี่ครับจบครบที่เดียวครับโอเคครับเพื่อนๆท่านใดที่ใช้ Civic FE อยู่เนาะอยากจะตกแต่งใน step ที่พี่ดิมใช้งานอยู่ตอนนี้เลยนะครับก็จะใช้งบประมาณสัก 400,000 บวกลบ เพราะฉะนั้นคืออยากจะสอบถามรายละเอียดส่วนไหนเพิ่มเติมก็ สามารถแอดไลน์มาคุยกันได้ หรือจะโทรสอบถามโทรปรึกษาก็ได้ อยากจะชมผลงานเพิ่มเติมก็เข้าไปดูในที่ช่อง YouTube หรือ Facebook ได้ครับผม ยังไงก็อย่าลืมครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ อยากจะสอบถามอะไรก็พิมพ์ไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลยครับ อยากจะให้ทำคลิปอะไร อยากจะรู้อะไรก็พิมพ์ไว้ได้ครับ มีโอกาสดีจะจัดทำให้อย่างแน่นอนครับผม คลิปนี้ประมาณนี้ลาไปก่อนครับผม เหมือนเดิมครับเพื่อนคิดแต่งรถคิดถึง Racespec ครับ สวัสดีครับ